สวัสดีครับแฟนมวยทุกประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับเริ่มถ่ายทอดสดก็เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น โดยประมาณนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะครับก็ต้องบอกว่าสุดยอดครับยาสมุนไพรไทยไผ่นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับ เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการประจำวันนี้มวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงนะครับวันนี้เจอทางด้านจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับหรือจอมโหดเล็กปอปูนซิ่งเก่านะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้อำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกเข้าพิกัดพอดีส่วนจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับมาแทนเสือคิมกอลุ่งธนเกียรตินะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับวันนี้เป็นมวยแทนแต่ว่ามีการเตรียมตัวครับซ้อมที่ค่ายจอพัชริยานะครับก็ถือว่า เตรียมตัวมาพอสมควรนะครับชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ แพ้คะแนนกับเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนกับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนเมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดนะครับไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันภูเก็ตเมื่อที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามหรือจอมโหดเล็กปอปูนซิ่งกันบ้างนะครับก็ มาแทนนะครับแต่ว่าเตรียมตัวมาดีพอสมควรนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนลูกช้างเพชรสมนึกเมื่อที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกอาชาเงิน ปกรณ์พรสุรินทร์เมื่อที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดสุรินทร์ไฟล่าสุดนะครับไปชนะต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับ เลทเปิดตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ทางด้านมวยในรายการนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงก็ประมาณ สามสอง ครับแต่ถ้าว่าวันนี้ผมอยากจะให้ลองนะครับผมชอบความดุดันครับ ความอดทนของจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับลองครับวันนี้ออกลองไปที่จอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับตีนหน้าแม่นแล้วก็ ล็อกตีเหนียวแน่นแทงยัดไส้เหลี่ยมเชิงดีผมมองว่าไม่มีม้วนเดียวนะครับวันนี้ ลองไปที่จอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับรองมวยแทนนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการลองไปครับไม่มีม้วนเดียวลองจอมโหดจอพัชริยากีฬาสยามนะครับไปตอนคู่ที่สองในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าเหมันสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือสจโอเล่ยโสธรนะครับนักชกจากเมืองโคราชครับเจอทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เดี๋ยวเราไปดูการชั่งน้ำหนักในเช้านี้กันเลยนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดพอดีส่วนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าเท่าพิกัดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสิงเหพีเคแสนชัยกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรเทียนชัยสอเพชรจำรัดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยหาดใหญ่แล้วก็แพ้คะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทยเมื่อวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดไปเสมอเมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่นมาเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังกันบ้างนะครับก็ ชนะน็อก สมานทองสิงห์สิงห์สมัยนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไปชนะคะแนนฤทธิเดชเพชรสุริยาเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน เอส สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ช่องเจ็ดสีครับเรียกว่าฟอร์มสดเลยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในรายการนะครับวันนี้ผมชอบไปที่มวยฟอร์มสดนะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ปออ่อนนุชค่ายอัธชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงปั้มตีหมัดหนัก ไอ คิว ดีฟอร์มสดและก็ เลอะเหลี่ยมเชิงดีวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาตัวรอดไปได้ครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปต่อคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองวันนี้เรียกว่ายกมาแทนด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ คู่นำเอาคู่บุญชนะนายกเอท่าศาลากับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีมาแทนทั้งคู่ครับมาเสียบแทนในพิกัดชกแบบปล่อยๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็เพิ่งจะรู้ตัวครับก็กระทันหันครับเดี๋ยวเราไปดูว่า บุญชนะนายกเอท่าศาลาเป็นมวยมาแทนคู่กาก้ากับแลมบองนะครับก็น่าจะการกลับมาเตรียมตัวน่าจะดีครับครับก็ฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนเพชรซิต้ากบวัสดุพันภูเก็ตเมื่อที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดสงขลานะครับฟอร์มหลังของทางด้านบุญชนะนายกเอท่าศาลานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับก็มาแทนนะครับมาแทนทั้งคู่ฟอร์มหลังของเอกวายุนี่ก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังมาอย่างละ ไฟนะครับก็ถือว่า บุญชนะนายกเอท่าศาลานี่เป็นมวยเข่านะครับเป็นมีฝีมือครบเครื่องสาดแข้งโต้แรงขวางหน้าปั้มแทงเหนียวแน่นศอกอันตรายนะครับแต่ว่าก็มาแทนนะครับได้ลอยกว่าหน่อยนึงส่วนทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับหรือชื่อเก่าก็คือเจ้าปออวังหินนะครับผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆน้ำหนักยังไม่ถึงสามสิบโลเลยนะครับก็ต่อยดีเหลี่ยมดีครับกระดูกมวยที่แข็งโป๊กครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีดักสาดแข้งโต้ตลอดแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีแข็งแกร่ง รวดเร็วแล้วก็มีหมัดครับอันตรายทุกลูกทุกดอกนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับเป็นมวยรองนะครับเป็นรองแต่ว่าเวลาน้องเขาฉายเขาก็จะฉายม้วนเดียวเหมือนกันนะครับลองไปนะครับคู่ที่สามในรายการออกรองไปที่ทางด้านเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อเลยนะครับตามไปเลยครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไทยสจเปียกอุทัยนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรมรกตสกัลยาณีนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เป็นน้องชายของเจ้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัยวันนี้เจอทางด้านวุฒิไกร วีเคเขาใหญ่หรือกุหลาบดอยสิทธิ์วิรชาติหรือศักดิ์รังสิตหรือวจักรวุฒินะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไทยสจเปียกอุทัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ลดไปจุดหกส่วนวุฒิไกร วี เค เขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านไทยสจเปียกอุทัยกันบ้างนะครับก็ พลิกชนะคะแนนแสงมรกตพอเจริญแพทย์เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดแล้วก็พลิกชนะคะแนนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือสามฟอร์มหลังของทางด้านไทยสจเปียกอุทัยเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิไกร วี เค เขาใหญ่หรือเจ้ากุหลาบดอยสิทธิ์วิรชาติหรือศักดิ์รังสิตหรือวจักรวุฒิครับเป็นมวยสูงยาวนะครับชนะคะแนนยอดเพชรพอเจริญแพทย์เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชนะนักยอดเพชรพอเจริญแพทย์ในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน เดือนจิตเมืองนนท์เมื่อที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิไก่ วี เค เขาใหญ่นะครับสำหรับไทยสจเปียกอุทัยนะครับเป็นมวยหมัดหนักเตะขาต่อยหมัดนะครับเปิดเกมครับบูดุดันศอกคมหนักแรงทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นนอกได้ครับส่วนวุฒิไก่นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายโต้แรงถีบสกัดขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งเข่าในจับตีเป็นเข่าในอาชีพดีกว่าครับ ครับสำหรับมวยคู่เอกในวันนี้ซึ่งเป็นคู่ที่สี่นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านวุฒิไก่ วี เค เขาใหญ่นะครับเป็นมวยที่ ไม่กลัวหมัดนะครับบล็อกหมัดแล้วก็รวบคอตีเข่าครับมีเข่ายัดไส้ไล่แขนดีวันนี้เดินให้ไวเดินให้ถึงตัวผมมองว่า หมัดของไทยสจเปียกอุทัยนี่ทำงานลำบากครับทางด้านวุฒิไกร วี เค เขาใหญ่นี่ต้องเดินประชิดเดินให้ไวเดินให้เร็วเดินให้ถึงตัวนะครับน่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่เอกในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่ที่สี่ช่องเจ็ดสี ผมออกไปที่ทางด้านวุฒิไก่ วี เค เขาใหญ่นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง ครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัย เว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬา เว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมาย ต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับ เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ